ดวงชะตา
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะทางเพจมณี channel แล้วก็ทาง YouTube มณี
บ้านเรือน ธุรกิจ
channel นะคะ
ของข้าพเจ้า
ค่ะวันนี้นะคะที่สวนพุทธธรรมนะคะท่านผู้ชม
ขอจงมารับ เครื่องสักการะบูชา
นะคะก็มีการบวงสรวง
อันเป็นมงคลนี้ อีกทั้งดวงวิญชาบารมี
และขอ
องค์หลวงพ่อโตเปิดโลก
องค์หลวงพ่อโต
เปิดโชค
เปิดโชค
จงเปิดโชค
จงเปิดโชค
เปิดลาภ
เปิดลาภ
เปิดบุญบารมี
เปิดบุญบารมี
เปิดความเป็นทิพย์
บวงสรวงทุกปีนะคะที่สวนพุทธธรรมนะคะท่านผู้ชมนะคะ
เปิดความสำเร็จ ให้แก่ข้าพเจ้า
มามาวันนี้นะคะงานใหญ่มากเลยนะคะ
ให้เจริญรุ่งเรือง รวยรวย
ยิ่งใหญ่นะคะท่านผู้ชม
เฮงเฮงปังปังมีพลังกายทิพย์วาจาทิพย์จิตทิพย์กายแก้ววาจาแก้วจิตแก้วกายศักดิ์สิทธิ์วาจาศักดิ์สิทธิ์ จิตศักดิ์สิทธิ์จงประสิทธิ
จงประสิทธิ
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้า
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและ
สาธุ อาจารย์แม่
เสียงท้ายด้วยเลขประทัดเนาะ
เสียงท้ายเลขประทัดรอ รอตัวเลข
ให้ไปทางไหนเนาะประทัดจุดทางไหนเนาะไปเนาะ
อ้าวเราจะเสียงทายจุดประทัดนิมนต์พระคุณเจ้านะครับสู่อาสนะนะฮะ
เอาไปฝั่งโน้นนะ
นิมนต์นะครับ ไม่สำเร็จก็ล่อไปอีกยี่สิบปีก็ไม่เห็นจะเป็นไร
ค่ะจุดประทัดเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะมานี่
อ่านี่
ประทัดมันกระเด็นไกลนะคะ
อ่า มี
มันกระเด็นอย่าง
กระเด็นเลยเหรอ
อ่าต่อไปเราจะได้แห่กฐิน
แอดมินแอดมินกลัวนะคะท่านผู้ชมวิ่งหนีนะคะ
แห่กฐินตอนแรกก็จะตั้งใจว่าจะเก้ารอบตอนนี้เราเอาสักสามรอบพอ
นู่นอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
ล้อมรอบ
ต้องขึ้นไปเอาอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
นี่สระโบราณล้อมรอบเจดีย์นะ
ปีนปีนขึ้นไปนะคะไปเอาเลขประทัดเนาะ
เออ อ่ะเชิญนะทางนี้
โอ้ยจุดสูง
เลขประทัดด้วยค่ะคุณนะ
เลขประทัด
ปีนขึ้นไปเอาเลขประทัด
สามพันนัดเนาะ
ค่ะสามพันนัด
สามพันนัดก็เลยสูงหน่อยนะคะ
อ่านางรำมาจาก
พิธีบวงสรวงเอ่อบุญกฐินเนาะค่ะเนาะ
พิมายโยมนะบ้านตะปันอำเภอพิมายปรบสีเอาปรบมือเสียงดังๆโยมนะ
ค่ะบวงสรวงบุญกฐินแล้วก็องค์ อ่าพุทธะอะไรนะเนี่ยองค์พระใหญ่องค์
อ่ารำใบสีฮะรำใบสี
องค์หลวงพ่ออะไรนะ
เออ
หลวงพ่อโต
ใช่
อ่าน้อมจิตคุกเข่ากราบไหว้หลวงพ่อโตก่อนลูก
องค์หลวงพ่อโต ที่ที่สถานอะไรนะ ที่นี่ที่ไหนนะ
อธิษฐานแล้วก็กราบหนึ่ง
สวนพุทธธรรม
สวนพุทธธรรม
จากบ้านตาเตรว
สวนพุทธธรรมบ้านตาแตรว
จ้ะตรงนี้เนาะ
นี่ค่ะ
หาไม้เยเอานะคะ
เห็นเลขอยู่
สีแดงๆเนี่ย
ลงยากจัง
ยากแต่เลขข้างบนแน่นอนเลย
เคลียร์ลงมา
นี่นี่นี่เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ลุ้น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 ลงมาเลขประทัดเออ
โอ้ รับได้พอดีเลย
ให้หลวงพ่อก่อน
เลขอะไรเลขอะไร ฟังชัดๆฟังชัดๆอ่ะ ฟังนะครับ เลขที่ออก
เลขที่ออก
ศูนย์หกแปด
โอ้
ห้านะครับ
ศูนย์หกแปดหนึ่งห้าหันมาทางนี้หน่อยคร
ศูนย์หกแปด
หันหันตัวเลขมาหน่อย
ับ
ศูนย์หกแปดหนึ่งห้า
ศูนย์หกแปดหนึ่ง
นะ
ศูนย์หกแปดหนึ่งห้า
ไหนเอาเอาเอาตัวนี้ออก
โอ้ตรงเลขฝัน
ศูนย์หกแปด
เออนี่ชัดแล้ว
ตรงเลขฝันของน้องแจ๊ดเลยนะคะ
หนึ่งห้า
ศูนย์หกแปดใช่ไหม
ศูนย์หกศูนย์หกแปด
ครับ วันวันนั้นมาหามาหาไปบวงสรวงที่นู้นแปดศูนย์หกกลับกัน
ศูนย์หกแปดหนึ่งห้าอ่ะ
ศูนย์หกแปดกับ
กลับกัน
ศูนย์
หนึ่งห้า
ศูนย์หกแปดกับหนึ่งห้าอ่ะ
ครับ
เลขประทัด
เลขมงคลเลย
เอา
นะ
ครับ
เลขมงคลเลย
คะนะคะ
เลขมงคลเลยอาจารย์ดังๆเลยสิเสียงออกไมค์เลย
เนาะ เสียงดังๆ
มี เอฟ ซี รอฟังอยู่อ๋อดังๆเลยครับ
เลขศูนย์
โอ้ไหนนอไปนอ
กล้องเยอะ
อ้าวนี่มาแล้วนี่
ศูนย์หกแปดกับหนึ่งห้า
หกแปดกับหนึ่งห้า
ทางนี้ด้วยนะ
ศูนย์
อีกรอบสิ
ประชัดประชัดศูนย์หก
ศูนย์หกแปดกับหนึ่งห้าครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยเด้อ
หนึ่งห้าด้วยค่ะ
ครับ
เด็กงามเนาะ
เด็กงามครับ
สามตัวแล้วก็สองตัว
เด็กงามครับ
ศูนย์หกแปด
ขอให้รวยศีลให้รวยสมาธิให้รวยปัญญารวยบุญบารมีรวยความ
หันมาทางนี้แล้ว
และก็ขอให้รวยรัฐบาล
สาธุเจ้าค่ะ
ครับอาจารย์สาธุครับ
เลขไม่เคยขึ้นไม่เคย ที่ตกลงมานี่อยู่
ค่ะท่านผู้ชมนะคะเมื่อกี้นะคะเลขประทัดนะคะที่จุดงานบวงสรวงในวันนี้นะคะก็ได้ศูนย์หกแปดกับหนึ่งห้าเด้อนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มีนางรำนะคะกำลังรำถวายนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้ก็มีชาวบ้านนะคะมาร่วมงานเยอะนะคะ ที่สวนพุทธธรรมนะคะบวงสรวง งานกฐินด้วยแล้วก็ องค์หลวงพ่อโตเนาะ นะคะบวงสรวงทุกปีนะ ทุกปีค่ะนี้นะคะ
อวยพรพระพรชัย ให้ข้าพระพุทธ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัม
โอม
วะเจตสาวา อิมัง อนันตนาคา ราชนามกัง อุสาอนันตภักวดีนาทินี อหังวันทามิ สาธุเด้อให้หนุนโซ เอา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 ปู่เอ้ยปู่ เมื่อนี้ลูกได้มาขอพรขอปู่จงเห็นจงเมตตาลูกหลานเด้อปู่เด้อ
สาธุมาเด้อพี่น้องทั้งบ้านเหนือบ้านใต้ทั้งไก่ทั้งไก่มาไหว้มาขอพรเจ้าปู่เด้อ
เพิ่นมาซอยลูกซอยหลาน ขอโชคขอลาภ ให้ลูกหลานเด้อปู่เด้อ
ไม่รวยลำเดียดามวลฝูงขาศรัทธาห่วมห่วมถวายสกาดอมพรใจผู้สลายละด้วยแจงตกแต่งแต้มถวยลาภ
อ่าขอเสียงปรบมือดังๆให้นางรำด้วยอ่ะ สาธุ อ่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยนั้นทราบว่าอ่าวันนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์นะฮะเป็นเรื่องอัศจรรย์ อ่าพระอาทิตย์ทรงกลด อ่าวันนี้นางรำนี่ก็ถือว่าเป็นวันเกิดของของคุณอัญญาด้วยนะฮะเธอมารำถวายแล้วก็ทำบายศรีนะฮะ บายศรีที่อยู่ตั้งอยู่ตรงกลางนะฮะ เป็นผู้น้อมจิตถวายนะ
บอกเลขหน่อยบอกหน่อยเลขอะไรบ้าง
อนุโมทนาสาธุนะฮะ
มีเลขอะไรบ้างบอกหน่อย
ขอบคุณ
ห้าแปดเลยตัวกับตัวเองห้าแปด ส่วนเลขประทัดหนึ่งตัวเลขประทัด
อนุโมทนาบารมีนะฮะ
แต่ประทัดก็สวยนะคะ
ขอให้เฮงๆปังๆโอ้
ชอบห้าแปด เลขประทัดคือศูนย์
พุ่มของคุณฝน หัวหน้าฝ่ายการศึกษาแล้วก็คณะเอฟซี
ศูนย์ หก แปดแล้วก็หนึ่งห้า
ฮะ เอฟ ซี จากศรีขอรภูมินะฮะ เนี่ยมีแต่สาวสาวมาทางนั้นโยมรวมกันแล้วก็พันกว่าปีโยม สาวศรีขอรภูมิลูกหลานของ ทางนี้
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
อ่าหัวขบวนทางนี้ก่อนลูกอ่ะ
ท่านผู้ชมนะคะ
เอาภาพสวยๆก่อนมาขบวนถอดทางนี้อ่ะ
แอดมินก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะทาง
อ่านี่หัวขบวนอยู่ตรงนี้นะมามามาทางนี้จ้า
เพจมณี channel แล้วก็ทาง YouTube มณี channel เด้อนะคะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวเพลงเริ่มบรรเลงเลยฮะ อ่า